สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีทุกท่าน ที่เคารพทุกท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้พรสงค์ จัดพระให้ชมแบบแน่ สวยงามกันนะครับวันนี้เป็นพระ สมเด็จนะ เนื้อดีๆนะพิมพ์ที่นิยม มาให้ชมกันถึงที่เลยนะครับวันนี้ เขาเรียกว่าจัดพิมพ์ที่สวย เป็นพิมพ์ฐานแซมพิมพ์เกศบัวตูม นะก็พิมพ์ปกโพพิมพ์ใหญ่สององค์นะครับ องค์แรกเรามาชมกันนะ ผิวสวยงามนะ แรกเนี่ย เป็นเนื้อเหลือง จะออกไปทางฟักทองนะ ถามว่า เก๋หรือแท้ก็ยังว่าแล้วนะ พรสงก็ความรู้ก็ ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา แค่พอดูได้ ถามว่าเก่งไหมไม่เก่ง แต่ มีคนก็อยากทักทายมาว่าอยากจะได้ เก่าๆทั้งนั้นเลยยังได้อย่างนั้นอย่างนี้ อย่างว่าเลยนะ ดูสิเนี่ย พรสงก็เรียงไว้เนี่ยจิบตลับขึ้นมา ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับเนี่ย ทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาในอนาคตการนี้เถิดนะครับ เนื้อก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เหลือง ผิวเหลือง ต่างกับองค์เมื่อวานนะ เมื่อวานก็ผิวขาว <laughs> นะครับวันนี้เสนอพระสวยๆให้ชมกันครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนง มั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอาในอนาคตการนี้เถิดวันนี้วันเสาร์นะวันหยุดพักผ่อนอีกแล้วเนี่ยไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในบ้านเรานั่นแหละ เก็บข้าวเก็บของ เก่าทำความสะอาดบ้านเรือนวันหยุดพักผ่อนข้าราชการ โรงงานอะไรนี่นะซื้ออาหารการกินโอ้ผมเห็นรถออกไปข้างนอกเยอะนะผ่านไปทาง ผ่านหน้าบ้านผมเนี่ยไปเลี้ยงสุนัขขี่รถสวนมาแทบจะไม่ได้ เขาไปบ้านนอกกันไป หาบรรยากาศนะ มีบรรยากาศไปบ้านนอกไปทำให้โน่นไปทำให้นี่ว่าไปพบปะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย มันก็ทำเกิดให้มี พลังนะ หาลูกหาหลานหาคนที่เรารักขับรถต้องค่อยๆไป อย่าไปเร็วนักนะ ไปเร็วนักติดอันตรายกินสุรามายาเมายิ่งไม่ได้เลยนะครับอันตรายนะครับ เนี่ย เมื่อวานก็เล่าถึงพระหลวงตาไม่มีที่อยู่ ที่อาศัยก็ว่าทางจังหวัด เขาให้พระเข้าไปอยู่ ที่ เดิม ภูมิลำเนาเดิมอยู่ไหนหลวงตาออกมานานแล้วเนี่ยก็ท่านก็ไม่อยากจะกลับไป ก็มาหาพรสงฆ์ไปที่พึ่งเอาพรสงฆ์ช่วยอาตมาหน่อยเถอะไปไม่ไหวแล้วลูกเขาจะมาให้ไปกับ ไปอยู่บ้านนอก อ้าวหลวงตาก็ดีแล้วนี่ไปอยู่บ้านนอกเราก็ว่านะมันไปแล้วไปไม่รู้จักใครแล้วตอนนี้ ไปอยู่วัดบ้านนอก หลวงตามันบิณฑบาตอยู่ที่นี่ หลายสิบปีแล้ว เนี่ยอ้าวแล้วจะทำไงอ่ะ ผมก็ติดต่อไปวัดหลายๆวัดแต่ก็บอก กุฏิเต็มหมด กุฏิก็เหลือไว้สำหรับพระใหม่ที่จะมาบวช5 องค์ 10 องค์ก็รับพอได้เท่านั้น แต่จะบวชก็ต้องมาสร้างกุฏิเอา จะเอาเงินไหนไปสร้างวะเนี่ย นะ กุฏิหลังเป็น หลายแสนนะ 2-3 แสนมั้ง เอาแบบก่ออิฐบล็อกกว้างสัก12ยาวสัก12 เมตรยาวสัก10 เมตรเอากว้างสัก8 เมตร4 เมตรอะไร นะให้ใหญ่หน่อย มีหน้าต่าง2 อัน ประตูเข้าออกนะ ก็ปรึกษาท่านจะเอาไม่เอาก็รอหน่อยผมกำลังหากระตัง แต่กระตังจากการเนี่ยแหละ มาพามาให้ชมนี่แกะจากตลับนะวันนี้เอามาให้ชมเนี่ยนะ องค์แรกเนี่ยแกะกับตลับเลยนะครับ สวยงามนะครับเป็นพระสงฆ์ ที่ท่าน ไปอยู่ในอกของใครเนี่ยใหม่เจ้าประคุณได้บุญด้วยนะ นี่เรา คิดอะไรอยู่เนาะเนี่ยตอนนี้เรากุ้มสมอง สงสารพระเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ย เรื่องมากๆใหญ่ๆพวกนี้ยัง ทำให้ได้สำเร็จมาหมดแล้วเรื่องนี้นี่ก็เรื่องจิ๊บๆนะ องค์แรกนะ สวยงาม เส้นวาสนาขึ้น ดูอีกรอบนึงนะเดี๋ยว จะว่า ไม่สวยไม่พรสงฆ์ให้ถ่ายไว้เหลือเกิน จะไปงานเข้าเสียรีบเนี่ยวันนี้ งานศพอีกแล้ว งานศพ ศพอิสลามดิ หวังเช้าเนี่ยวันนี้ต้องไปผมเป็นคน ของประชาชน นะ ความช่วยเหลือคนเมื่อวานว่าไปงานกินน้ำชา กลับมาเขาบอกวันนี้ไปงานเผาศพต่อไปฝังศพต่อ เย็นก็ไปเผาต่อพระเจ้าประคุณเอ้ย เอา องค์แรกผ่านไปองค์ที่สองเกตบัวตูมเอาโอ้ไม่ใช่โทษฐานแซม เนี่ยเนื้อดีสวยงามมากเลย เสนอให้ชมทุกวันแหละเพราะว่ามีเยอะพระฐานแซมวัดระฆังโคสิทาราม นะครับ ใครได้ไปก็เรียกว่า ไม่ตกต่ำชีวิตค้ำคูณนะพระฐานแซมเนี่ย จะบอกให้นะ ได้ไปแล้วเนี่ยชีวิตค้ำคูณเท่ากับอยู่ใน อะไรอ่ะ เราก็อยู่ในนี่เลยฮะนะ อยู่ในสูตรของธรรมะและสมเด็จพุทธจารย์โตท่านฟังเอาไว้นะ บอกกันนะใครทำบุญผมไปสร้างกุฏินะอันนี้เนี่ย องค์นี้ได้สัก ไม่มากนะ สร้างกุฏิได้สักหน่อยจะไปสร้างต่อยอด ก็คงจะอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จอะกุฏิครับ นะช่วยกันต่อยอดมา กับฐานแซม สวยงามมาก แขวนก็ไม่ต้องอายใคร แล้วก็ไม่ต้องกลัวใครว่าเป็นพระเก๊ ไม่ต้องกลัวใครว่าเป็นพระไม่ดีนะ ดูเอาก็แล้วกัน ทำเก๊ได้ขนาดนี้ก็ต้อง ขอกราบนะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลย กราบ ยบสยบเอา เศษวาสนาขึ้นรอบองค์นะ สวยงามจริงๆเมื่อวานปกโพเนื้อเหลือง วันนี้ต้องเอาปกโพเนื้อนี่ขึ้นมาโชว์เท่าหน่อย เอาว่ากันไปเดี๋ยวจะจัดให้ นะมีฐานแซมด้วยเอา เกศบัวตูมด้วยเอาเดี๋ยวเกศบัวตูมแบบ เนื้อทะลุไปดานให้ชมสักหน่อยนะครับ สวยงามมากจริงๆนะ พูดไปก็เขาว่าพูดเหมือนคนไม่มีมะนาวไม่มีน้ำก็อย่างว่าเลย คนพูดออกมาจากใจนะ มองตรงไหนก็เป็นสิ่งที่ดีหมดเนี่ยการช่วยเหลือโจจุนกันพอชมก็พูด เน้นหนักอยู่แล้วนะครับดีกว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไรกันเลยทุกวันนี้นะ เรามีมากแบ่งปันให้กับคนไม่มีก็มีความสุขแล้วชีวิตนะครับ เนี่ย เห็นแล้วก็มาให้ผ่าน พระท่านมานั่งที่ในบ้านเราเนี่ยมานั่งที่บ้าน โยมอาตมาไม่มีทางไปแล้วพระสงฆ์นะ ทางกรมศาสนาทางจังหวัดเขามาเชิญฉันออกจาก สำนักสงฆ์แล้วเนี่ยให้ฉันไปอยู่ที่ ลุงตาไม่มีความผิดอะไรหรอกแต่ก็อยากให้กลับไปภูมิลำเนา เดิม บวชที่ไหนก็ไปอยู่ที่นั่นก็อย่างนั้นแหละ แต่ที่พระท่านจะไปไหวแล้วนะ ก็เลยมาปรึกษาเราเราก็จะทำไงดีเอา เนี่ย ดูข้างหลังนะครับสวยงามมาก องค์ที่สองนะเป็นพระทิมฐานแซม ก็เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนั่นแหละเรื่องของผม เรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของผม นะ เรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผม พระมาขอร้องความช่วยเหลือ นะ ไอ้ผมเองก็จึงว่าแหละนะ คนจนตายไม่มีที่เผาผมก็มาขอร้องความช่วยเหลือไปติดต่อไปได้เลยวัดเขาบอกว่าแหมห้องมันไม่ว่าง ไม่มีกุฏินะ ไอ้กุฏิไม่มีเอ้ยอะไรไม่ว่าแล้วครับนี่ก็ให้เราไปสร้างกุฏิซะด้วยสิ เอา ว่ากันไปหน่อยอ้าววันนี้ปกโพ แม่ โพนี้ก็ สวยงามแบบฉบับ แหม่นี่ผมมาพักถ่ายปั๊บเนี่ย ก็เรียกเกิดไอ้นี่ขึ้นมาเลยนะ สวยงาม ขออนุญาตสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะจะไปสร้างกุฏิให้ทางโน้นนะ แหมได้ทักเงินทัก เยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ลำบากใจแหม ทำให้แจ๋วๆมันจะบานปลายเวลาทำ มี100,000ก็ไม่พอเอาไป200,000ก็ไม่พอ สำคัญมันจะบานปลาย เราก็ไม่มีอยู่แล้วเศรษฐกิจก็ไม่ดี มีน้อยไม่ใช่ว่าไม่มี ก็ต้องเลี้ยงหมาอีก เดี๋ยวเขาจะว่าอ๋อทำบุญเลี้ยงหมาไปสร้างกุฏิพระหมด นี่องค์ที่สามเป็นพระปกโพเนื้อดีนะครับสวยงามมาก โพเก้าทั้งคู่เลยนะครับนับดูเนี่ยนะ ฝั่งนี้5ฝั่งนี้4เป็น9ฝั่งนี้4ฝั่งนู้น5เป็น9เขามีปริศนาธรรมสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี อย่างองค์ฐานแซมเมื่อกี้เนี่ยก็บอกว่าชีวิตไม่ตกต่ำเหมือนกับว่า มีฐานคอยรองรับอยู่เรื่อยนะเป็นฐานแซมคอยรองรับทำอะไรก็ดีไปหมด จริงนะสมเด็จโตเนี่ยนะถือศีลห้า มีวาจามั่นคงมีจิตใจดี เมตตาอดอ้อมอารีรับรองได้ ท่านไม่ตกต่ำนะ สมเด็จโตท่านว่าไว้พุทธตามรอยพระพุทธเจ้า ก็ตามหลักสูตรจริงๆอ่ะ นะ ไม่ต้องไปเอาคาถาหรือไม่ต้องไปเอาอะไรที่มันดีหรอกครับ ขอให้จิตใจมีเมตตาอดอ้อมอารี ขนาดพระเนี่ยยังมาหาผมเลยคิดเอาก็แล้วกันนะผมเองก็ยังไม่ได้ แหมใครเขาก็บอกมาก็ไม่รู้ไปหาพี่พรสงฆ์เดี๋ยวเขาจัดการให้เอง พระเจ้าประคุณเอ้ยท่านก็มานั่งเนี่ยเมื่อกี้ก็มา โยมเขาขีดเส้นตายให้ฉันอาทิตย์นี้ต้องไปแล้วนะฉันไม่รู้จะไปไหนไม่เป็นไรหลวงตาเดี๋ยวจะอยู่จัดให้ แกเย็นๆนะ เนี่ย ก็แสดงว่าเรานี่ ก็ไม่ธรรมดาสินะ ช่วยพระหลวงตาเนี่ย เอา ไหนๆช่วยก็ต้องช่วยกันไป ดีกว่า เหมือนคนจะจมน้ำมาเลยเห็นแล้วเราไม่โดดลงไปช่วยกันยังว่าเลยนะ มันก็ผิดวิสัยทัศน์เนี่ยเหมือนเขาสร้างสมเด็จโตเนี่ย เรานำพระสมเด็จโตมาให้เขาชมกัน ไอ้เราไม่รู้ไม่เห็นกันเลยก็ได้นะ ได้เงินไปก็เก็บไปไปกอบเป็นกำไม่ไปทำบุญไม่ไปสร้าง อย่างนั้นก็ได้ แต่นั่นสำหรับจิตใจคนอีกแบบหนึ่งนะแต่ใจพรสงฆ์ไม่ได้ พรสงฆ์มีแต่ให้ จัดไปถ้าที่มาเช่าพระผมก็จะรู้ดี นะบางท่านก็เอาไปบานเลยก็ไหลมาคิดตังค์นิดเดียว นะ ตกแล้วสรุปแล้วก็องค์ไม่กี่บาทนะ เอาบางท่านก็เอาไปน้อยเขาก็ให้ตังค์มาเยอะ มีบางคนใจดีอีกนะ เอาพอพี่พรสงฆ์เท่านี้นะแถมฝากกระตังมาเลี้ยงหมาอีก <laughs> ยอมรับน้ำใจท่าน ขอให้เจริญเจริญนะ ท่านที่ช่วยมาเลี้ยงสุนัขจรจัด ดูได้พระพรสงฆ์ไปแล้วนี่เอาไปแขวนคอเลยนะ ชีวิตก็ค่อยเปลี่ยนนะไม่ใช่เปลี่ยนวูบวาบนะ ค่อยๆเปลี่ยนนี่องค์ที่3ข้างหลังนะปกโพ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ปีผมให้เพื่อนไปแขวน เขาขอเขาบอกไม่มีพระแขวนคอเลย นะเป็นเพื่อนกันแท้ๆนี่แหละ ผมก็เอาพระนี่แหละชุดนี้แหละไปวังหน้าเนี่ยไปเลย ไปให้เพื่อนเขาแขวน ทุกวันนี้พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ทีนี้เป็นหัวหน้าคนแล้วนะประกอบเป็นเด็กล้างรถนะ นี่เอาองค์นี้องค์ที่4นะครับสวยงามมากๆนะเนื้อ ดูเอาเองนะที่จะหาพรสงฆ์คุยนะคุยโม้ องค์นี้อาจจะเป็นยุคนู่นเลยก็ได้ไม่รู้ ยุคสมัยสงครามโลกเลยเปล่าไม่รู้นะเก่าแก่ดีเหลือเกินนะ2485ก็ทันสมเด็จโตนะจะบอกให้สงครามโลกนะ สร้างมานานแล้วเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเราหยิบขึ้นมาได้นะสะรวมกันไว้นะ พระอาจารย์เชมั่งพระอาจารย์สมศักดิ์มั่งบางทีมก็หลงเนี่ย มีหลายร้อยตลับนะ นี่บอกซะก่อนผมไม่มีกล่องหรอกผมมีแต่ตลับ ใส่ตลับพระไว้ บางคนมาเช่าพระที่บ้านผมเยอะๆผมก็แถมตลับมาให้อีกเนี่ย แถมให้ทุกคนเลย ใส่ก็ให้แวบไปเลย ที่ใส่ไปตลับเนี่ยไม่ใช่เอาองค์เดียวนะอย่างน้อยก็10 องค์ขึ้นผมก็ให้ไป เดี๋ยวพระที่ผมไปใจไปแตกไปหักจิตใจก็จะเสีย นะที่บูชาไปแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับเนื้อดีสวยงาม นะครับ ทำบุญกับพรสงฆ์ไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยพอได้ไปแล้วเนี่ยแฝงคอไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วง เนี่ยมีตังมากมายขนาดไหน ก็หาซื้อพระสวยๆงามๆยากเหมือนกันนะและแต่บุญวาสนา สมเด็จก็จะให้สำหรับคนที่มีความเมตตา อดอ้อมอารีจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แฟนพระสมเด็จแล้วรับรอง นะมีแต่ความสุขความเจริญเชื่อได้นะ นี่ไม่ได้เชียร์นะ เมื่อก่อนพรสงฆ์มีอะไรล่ะครับ เนี่ยเดินมาเนี่ยก้อนดินก้อนหนึ่งนะดีๆเลยนะแล้วกันเนี่ย นะครับเดี๋ยวนี้พรสงฆ์มีแต่ความสุขความเจริญ นะใครใครก็มาหาพรสงฆ์ อยู่ไกลแสนไกลก็ยังแวะมาหาพรสงฆ์ท่านก็คิดเอาเนี่ย นี่อิสระมีพี่น้องชาว ซิกนามาหาผมเนี่ยอยากได้พระเก่าๆ พี่พรสงฆ์จัดให้ผมทีวันนี้ผมเดินทางไปไต้หวัน ทำกิจการใหญ่โตเดินทางมาจากต่างประเทศ เนี่ยมาหาพรสงฆ์ พรสงฆ์จัดไว้ให้ผมหน่อยชุดนั้นชุดนี้อย่างงี้งี้เนี่ยเอาไปเรียกก็พอสมควรนะ ก็ไม่ได้เรียกร้องราคาอะไรพี่น้องชาวต่างประเทศด้วยซ้ำเนี่ยโปกหัวมาเลยล่ะเอาได้ไม่มีปัญหาจัดไปนะ ตามหลักสูตรนะครับ เนื้อดีสวยงาม ถูกใจก็ไปไม่ถูกใจก็ไม่เอาไม่ต้องเอาก็ไม่ว่าอะไร พระสวยก็ราคาก็เลี้ยงหมาสัก วันละพันก็หลายวันหน่อยนะ แหมจะให้เรียกจากโคมเลยองค์นี้10,000องค์นี้50,000องค์นี้30,000โอ้โหผมไม่อยากเรียกมันละอายใจ ไม่ได้ขายพระกิน ขายพระทำบุญ มีคนเดียวเปล่าไม่รู้เนี่ยสร้างขายพระทำบุญเนี่ย ไอ้ขายพระกินเนี่ยผมมึงว่าเนี่ย นะ ไม่เคยอ่ะทำไม่ได้นะครับ อ้าวครับดูข้างหน้าดูข้างหลังผ่านไปแล้วองค์สุดท้ายก็จะเริ่มเข้ามาครับ พระคนนี้สวยนะทำไปเล่นไป เอาหยิบก่อนไหมหยิบไม่ขึ้นเลยติดมือ ครับสวยงาม เกศบัวตูมลงมาเลยวันนี้นะจะได้ชมกันให้ชื่นใจนะ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปงานเขา เนื้อที่สวยก็อย่างนี้แหละครับพระ สวยงามดีนะครับ เกศบัวตูม นะ นี่ก็มีพระมีชฎาเหมือนกันข้างหลังนั่นนะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ สวยดีเหมือนกันนะหายากนะ หาง่ายๆนะหมดแล้วหมดเลยนะ ท่านที่ได้ไปนะครับ สุดท้ายที่ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรให้สมความบุญมาตรปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนฝักใคร เงินทองไหลมาเทมาเนี่ย วันหยุดวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านพักผ่อน ครับนำสิ่งดีๆมาให้กับครอบครัว นะซื้ออาหารมาทำกินที่บ้านกัน นะสนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอเศรษฐกิจไม่ดี เงินทองหายากนะพี่ครับน้องครับนะ จะทำอะไรก็ให้นึกถึงนะศีลห้า ปานาอธินาปานาก็ขาดสัตว์แต่ชีวิตอธินากาเม อธินากาเมผิดลูกผิดเมียอธินารักของเขามุสาวสุรานี่แม่สำคัญนะเปลี่ยนนิสัยนี่นะครับ อ้าวนะครับชมแล้วก็ให้มีความสุขความเจริญคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนเอานี้พิมพ์ เกศบัวตูมให้ข้างๆนี่จะแหว่งไปเนี่ยคือเกสร ดอก เกสรหลุดไปเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ สภาพองค์พระยังสมบูรณ์สวยงาม ด้วย นะ แร่ธรรมชาติ คนเก่าๆก็ทำสวยจริงๆผมยอมรับ พระเป็นร้อยปีนี่ยังปิ้งอยู่เลยนะ ก็ทำเนี่ยตั้งใจทำมากนะ มันสวยด้วยความ เสน่หา มองตัวไหนก็มีเสน่ห์นะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้พิพากษา นะ แล้วก็ท่านพี่น้องที่ชาวนา ที่นำพระพรสงฆ์ไปส่งไปให้แล้วนะ ขอให้เจริญเจริญในที่การงาน ถึงเล่าให้ฟังเนี่ยพระหลวงตาที่มาให้ขอความช่วยเหลือก็พอสงฆ์ก็รับปากไปแล้วนะไม่ผิดหวัง ช่วยเหลือหลวงตานะพระสงฆ์นี่แหละนะช่วยคนที่ตกทุกข์อย่าอยากมาเยอะช่วยพระซะบ้างนะสร้างกุฏิให้อยู่ซะเลยหลังหนึ่ง นะตอนนี้ก็บอกหลวงตาสบายใจได้โอ้โหเดินตัวปิวเลยหลวงตาเจ้าพระคุณเอ้ย นะ แล้วก็มา พูดถึง คนที่ได้พระพรสงฆ์ไปบูชานะ ตั้งใจจริงๆนะเปลี่ยนหมดนะ จากความชั่วร้ายกลายเป็นดีหมดเลยนะไม่เชื่อ เพราะว่าผู้ให้ เป็นคนใจดีมีน้ำใจกันแล้วกัน แต่บอกกันนะจะมาคืนผมได้นะผมไม่คืนตังค์ให้นะผมทำอย่างอื่นหมดแล้วนะ ถ้าเราคุยกันบอกแล้วว่าถ้าได้พระไปแล้วนี่ เอาพระมาคืนผมผมไม่มีตังค์คืนให้นะบอกก่อนนะ ก่อนจะเช่าจะซื้อจะหากันเนี่ย พอสงฆ์ก็ไม่ได้เรียกร้องราคาอะไรมากมายนะ แต่มาเปลี่ยนมาอะไรก็มันก็พอจะเปลี่ยนได้มันไม่มีจะเปลี่ยนนะที นะจะเปลี่ยนเอาองค์ไหนองค์ไหนวะไม่มี ถ้ามีก็ให้ถ้าไม่มีก็ไม่มีให้นะจะถือว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะตกลงกันตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะว่าพรสงฆ์เอาเปรียบท่าน ท่านเอาเปรียบผมผมก็ไม่เคยเรียกร้องผมก็บอกก่อนจะเช่าเนี่ยพูดทุกคนเลยนะ แต่ไม่เป็นไรละพูดแล้ววันนี้ จะไม่พูดอีกแล้วนะครับถูกใจก็เอาไปไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายที่ขอทุกท่านโชคดี มีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าลืมผู้มีพระคุณนะครับอาจารย์เช อย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่พระอรหันต์พระในบ้านนะครับ พระที่เราเคารพบูชาให้เราเกิดมาเป็นผู้เป็นคน ได้ก็คือพระพ่อพระแม่เนี่ยนะครับ พระที่เรา ที่ข้างหลังนะก็สวยดีเหมือนกันนะครับนะ ดูข้างหน้าต่อเดี๋ยวดูหลายๆเวอร์ชันนะอย่าดู นะถูกใจก็ ถ่ายเขาไม่เป็นแล้วครับ แต่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเลื่อนนึกจะให้ดูนู้นก็เลื่อนตรงนี้ก็เลื่อนตรงนี้นี่ก็เลื่อนนะ ตลับนี้เป็นอย่างนี้แหละครับอ้าว ท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆร่ำรวย มีเงินใช้ นะครับพักผ่อนเต็มที่ เผื่อแผ่เกื้อกูล ดูแลซึ่งกันและกันและท่านจะมีความสุขนะครับ